สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกันอีกเช่นเคยในช่อง YouTube ของเรา วันนี้แม่หมอมาทำ Pick a card นะคะ ในหัวข้อ คนคนนั้นนะคะ เคยเอาดวงชะตาชีวิตเราไปตรวจดูบ้างไหมนะคะเนาะในการที่คบกันนะคะ เอฟ ซี ของแม่หมอขอมานะคะ วันนี้จัดทำให้แล้วนะคะเนาะอาจจะล่าช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะคะเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ กติกาเหมือนเดิมนะคะ เลือกกล่องการ์ดที่ดึงดูดใจเราจากรูปภาพนะคะ แล้วก็พลังงานทั้งสามหมายเลขนะคะเพื่อนๆเนาะหมายเลขที่หนึ่งพลังงานหมายเลขสี่นะคะ แล้วก็พลังงาน กองที่สองก็จะเป็นพลังงานหมายเลขห้านะคะ กองที่สามก็จะเป็นพลังงานหมายเลขหก สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ เลือกหมายเลขหรือรูปภาพที่ดึงดูดใจเรานะคะ พลังงานหมายเลขสี่พลังงานหมายเลขห้า และพลังงานหมายเลขหก เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วแม่หมอขออ่านพลังงานหมายเลขสี่เป็นกองการ์ดกองแรกนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลขสี่นะคะ กองการ์ดกองแรกนี้นะคะ สำหรับหัวข้อ คนคนนั้นนะคะ เคยเอาดวงเราไปตรวจดวงชะตาบ้างไหมนะในการคบกันนะคะ พลังงานจากหมายเลขนะคะ มีการติดต่อนะ การพูดคุย การสื่อสาร การเจรจานะคะ แน่นอนนะคะเพื่อนๆเนาะ คนคนนี้นะ เขาอยากที่จะเรียนรู้ เขาอยากที่จะศึกษา อยากที่จะค้นคว้า แล้วก็อยากที่จะรู้ร่วงรู้ตัวตนของเราให้แน่ชัด ก่อนที่จะคบกันนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะ แม่หมอขอสับพลังงานหน้าไพ่นะคะนะขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลขสี่นะคะ ดูซิว่าคนคนนี้นะคะ เขาเอาดวงชะตาชีวิตเราไปตรวจ เพื่อสิ่งใดนะคะ หรือเขาอยากจะรู้ว่าสถานการณ์เรากับเขาเนี่ยคบกันแล้วมันจะ ไปต่อกันได้ยาวแค่ไหน หรือว่ามีความเป็นไปได้ ขนาดไหนนั่นเองนะคะ ขอดูพลังงานหน้าไพ่นะคะ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอนะคะเพื่อนๆ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะ ได้ไพ่ของหนึ่งเหรียญนะคะเพื่อนๆ ว้าว ตามด้วยไพ่ของ The High Priestess คนคนนี้เขาคิดว่าเราอ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็ถ้าคุณเป็น ท่านชายคุณก็ เอ่อเหมือนคนที่มันมีแรงดึงดูดมากๆนะคะนะถ้าเป็นท่านหญิงเหมือนคุณเป็นคนที่มีความสวยสดงดงามนะคะหรือเซ็กซี่นะคะเพื่อนเนาะในความคิดที่เขามองเรานะแล้วเราก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ที่มันน่าค้นหานะคะนะเอ่อความเขาเรียกว่าความลับ แต่ว่า การที่เรามีความลับนะคนคนนี้เขาอยากจะศึกษาค้นหาตัวตนที่แท้จริงของเรานั่นเองนะ สำหรับเพื่อนๆนะคะเนาะแล้วก็ Two of Cups แน่นอนที่สุดนะคะคนคนนี้นะ เขาบอกว่านะเขาอยากจะค้นใจเธอนะต้องบอกแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะคนคนนี้เขาอยากจะเรียนรู้ให้ถึงที่สุดถามว่าเขาเอาดวงชะตาเราไปไหมไปแน่นอนนะคะเพื่อนๆเนาะ เขาอยากจะรู้ว่าเราเป็นคนแบบไหนเนื่องจากเราค่อนข้างเป็นคนที่มี เขาเรียกว่าลึกลับซับซ้อนหรือว่ามันมีสิ่งใดที่ปิดบังซ่อนเร้นหรือว่านะตัวตนของเรามันอยู่ในเงามืดในเงาพระจันทร์นะเขาบางครั้งเขาจะดูใจไม่ออกนะเเขาเรียกว่าความมีเสน่ห์ที่มัน ดึงดูดใจนะคะความมีเสน่ห์ของเรานะที่มันเย้ายวนจิตใจเขานะคะทำให้เขาเนี่ยอยากเรียนรู้นะคะนะและคนคนนี้ เขารักเราจริงๆนะคะเพื่อนๆคุณกับเขาเนี่ยเจอกันครั้งแรกเขาเรียกว่านะคะเจอปุ๊บ spark ปั๊บต้องบอกแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนาะบางคนเนี่ยยังศึกษาดูใจกันไม่นานนะคะแต่ว่าเป็นคู่ที่เจอกันแล้วมันเหมือนคนที่รู้จักกันมาเนิ่นนานนะคะมีจิตที่ผูกพันนะคะคนคนนี้นะ ไพ่ของ Ten of Wands สิบไม้เท้านะคะ คนคนนี้นะคะเขาอาจจะอยู่ในช่วงที่ ต้องทำงานหนักในช่วงนี้เพื่อนๆเนาะบางคนอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างช่างสถาปนิกอะไรอย่างนี้เป็นผู้ควบคุมงานผู้รับเหมาได้นะคะหรือว่าคนคนนี้ถ้าอยู่ใน ที่ต้องศึกษาเล่าเรียนคนคนนี้อยู่ในช่วงที่งานเยอะงานหนักต้องหอบงานกลับไปทำที่บ้านนะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้จะถามว่า ด้วยนิสัยใจคอของเขานะคะนะเขาเป็นคนที่ชอบการเรียนรู้แล้วก็ชอบที่จะศึกษานะคะอยากจะรู้ว่าคนที่เรารักเป็นแบบไหนคนคนนี้นะคะเขานะเคยไปเปิดดวงชะตาแน่นอนเคยไปดูดวงนะคะแล้วก็เหมือนอยากรู้ว่าตัวตนของเราเนี่ยเป็นเช่นไรก่อนที่จะมาสานสัมพันธ์นะเป็นคู่รักที่มันสามารถลงหลักปักฐานหรือเป็นคู่รักที่เกิดสองถ้วยเพื่อนๆเนาะนะเขาเรียกว่าความรักครั้งนี้จะมีการหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันนะคะนะเอ่อแล้วคุณกับเขาเนี่ยเป็นคนที่ ใช้เวลาศึกษาดูใจกันไม่นานนะกรณีถ้าเป็นความรักใหม่ๆนะคะเพื่อนๆเนาะ แม่หมอขอดูพลังงานเพิ่มนะคะนะและคนคนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะจะไปถึงขั้นไหนถ้าเขาเนี่ยเอาดวงเราไปเปิดดวงชะตาแล้วก็อยากจะมาสานสัมพันธ์กับเรารักเราด้วยความจริงใจแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้จะถึงขั้นไหนนะคะเนาะคนคนนี้นะคะเป็นได้ทั้งคนรักเก่าและรักใหม่นะคะเพื่อนๆเอ่อ King of Swords นะคะ ตามด้วยไพ่ของ Four of Swords สี่ดาบ และไพ่ของ Ace of Cups แปดถ้วย ตามด้วย Temperance นะคะ สถานการณ์นี้แม่หมอคิดว่านะคะเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลขสี่นะคะดวงชะตาชีวิตของคุณเนี่ยนะคนคนนี้เอาดวงเราไปตรวจสอบดูว่าคุณกับเขาเนี่ยถ้าคบกันจริงๆเนี่ยชีวิตจะเป็นยังไงเขาบอกว่าชีวิตของคุณกับเขาเนี่ยถ้าอยู่ด้วยกันนะคะมันจะเหมือนคนที่ ถ้าคุณ หยุดนิ่งหรือว่าเคยมีปัญหากันในเรื่องของความรักนะคะนะกรณีคนที่เคยมีปัญหาในเรื่องของความรักกันนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยยังรักเราอยู่แล้วก็เอาดวงเราเนี่ยไปดูดวงชะตาว่าใช่คู่กันไหมอะไรเงี้ยพลังงานจากหน้าไพ่เนี่ยเขาบอกว่าคุณเป็นคู่กันนะคะเนาะแล้วก็ความหยุดนิ่งที่มีเนี่ยเกิดจากการที่คุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะเป็นคนตรงๆแล้วก็เป็นคนอีโก้สูงเพื่อนๆเนาะประมาณว่าหักได้แต่ไม่ยอมงอแล้วก็มีการตัดสินใจปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นหรือเอ่อทำให้คุณเนี่ยต้องเดินหันหลังตัดจบและเลิกลากับเขานะโดยที่ทั้งคุณทั้งคู่เนี่ยยังรักกันอยู่แต่การมาเปิดดวงชะตาแล้วก็มาดูว่าคุณกับเขาเนี่ยใช่คู่กันไหมแต่ว่าการที่เขาไปดูดวงเช่นนี้นะผลออกมาว่าเป็นคู่นะคะมันทำให้เขาเนี่ยต้องเจองานหนักเพื่อนๆเนาะงานหนักที่จะมาง้อมาขอคืนดีกับเรานะเป็นคนที่ห่างหายกันไปแล้วหรือว่าเป็นคู่ที่นิ่งเงียบกันไปแล้วนะคะแต่พลังงานเนี้ยบอกว่าทั้งคุณทั้งเขาเนี่ยมันจะเกิดเอ่อ Temperance น่ะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมันจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเทวดาจากเบื้องบนนะคะนางฟ้าผู้มีปีกนะตามรูปเนี่ยนะเข้าลงมาเยียวยานะคะเพื่อนๆเนาะให้คุณกับเขาเนี่ยได้มาเป็นคู่ครองกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะแม่หมอเปิดพลังงานจากไพ่ใต้สำรับเห็นไหมคะเพื่อนๆเนาะ The Star ก็มาความสำเร็จเนี่ยจากไพ่ใต้สำรับบอกว่า เอ่อทั้งคุณและเขาเนี่ย ยังไงนะคะนะมันเป็นคู่ที่ถูก สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เขาหมายมั่นไว้แล้วเขามองไว้แล้วนะถ้าเกิดคุณมีปัญหานะคะกรณีที่มีปัญหากันนะคะนะคุณจะได้กลับมาและการกลับมาเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางคนเนี่ยต้องย้ายที่อยู่ตามสามีบางคนต้องย้ายที่อยู่ตามภรรยาหรือโยกย้ายหน้าที่การงานนะคะประมาณนี้เนาะเอ่อคนคนนี้จริงๆเขาก็เป็นคนที่มีคนเข้าออกในชีวิตเยอะนะหรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีหน้าตาทางสังคมได้นะคะเดอะสตาร์ผู้นี้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงความสวยความงามได้หมดนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็คนคนนี้อาจจะอยู่ในกลุ่มของเอ่อ ธาตุของ เมถุนตุลกุมนะคะธาตุลมแล้วก็เป็นธาตุน้ำได้นะคะธาตุน้ำก็อยู่ในกลุ่มของมีนกรกฎพิจิกเพื่อนๆเนาะแล้วก็อยู่ในกลุ่มของ ชาวธาตุดินก็จะมังกรพฤษภกันนะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่เกิดวันจันทร์นะเป็นคนที่เกิดวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ได้นะคะเพื่อนๆเนาะธาตุหรือราศีไม่ตรงก็เข้ามารับชมรับฟังได้นะคะในหัวข้อคลิปนี้นะคะแม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะเพื่อนๆเนาะกรณีนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณสมหวังความรักทุกๆคนนะคะที่เข้ามาเลือกกองการ์ดพลังงานหมายเลขสี่นะคะวันนี้แม่หมอขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลขห้ากล่องการ์ดกล่องที่สองนะคะในหัวข้อ topic ที่ เอฟ ซี ผู้น่ารักขอมานะคะนะคนคนนั้นนะคะเขาได้เอาดวงชะตาชีวิตเราไปตรวจดูบ้างไหมนะคะกรณีที่คบกันนะคะเนาะแม่หมอขออธิษฐานจิตสับพลังงานหน้าไพ่นะคะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือองค์เทวดาประจำตัวเพื่อนๆนะคะที่เลือกพลังงานหมายเลขห้านะคะนะช่วยในการเปิดพลังงานหน้าไพ่ให้แม่หมออ่านได้อย่างแม่นยำด้วยเถิดนะคะสิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอนะคะ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะฟังเพื่อความบันเทิงฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตนะคะเพื่อนๆเนาะอย่าจริงจังซีเรียสนะคะเพื่อนๆเนาะคุณได้ไพ่ของ เอ่อ Five of Swords นะคะเนาะ แล้วก็ Four of Swords มาทั้งห้าดาบสี่ดาบเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วย King of Swords ราชาผู้ถือดาบเพื่อนๆ แล้วก็ เอ่อ Seven of Swords ว้าว ได้ไพ่ดาบทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆเนาะแม่หมอคิดว่านะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลขห้านะ เอ่อเขาบอกว่าคนคนนี้นะเขาเอาดวงชะตาคุณไปเปิดแน่นอนเพื่อนๆ go with the flow นะคะยังไงคนคนนี้ เอ่ออาจจะเป็นคนที่เกิดวันพฤหัสได้นะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็เป็นคนใจร้อนเอาแต่ใจนะคะนะเอ่อเป็นคนเนี่ยใช้อารมณ์มากกว่าคำพูดเป็นคนพูดขวานผ่าซากเพื่อนๆนะเขาเนี่ยเดินทางนะที่จะเอาดวงชะตาของเราเนี่ยไปตรวจสอบดูซิว่าคุณกับเขาเนี่ยใช่คู่กันไหมทำไมมันมีปัญหากันจริงเลยนะทะเลาะกันบ่อยมากๆนะคะแล้วเรื่องทะเลาะเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องอะไรเพื่อนๆเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนหรือว่าเรื่องปัญหามือที่สามหรือเรื่องรับลมคมในนะคะที่คนรักของเราเนี่ยได้กระทำขึ้นนะคะเนาะคนคนนี้เป็นคนเอาแต่ใจเป็นคนอีโก้สูงหักได้ไม่ยอมงอเพื่อนๆเนาะคนคนนี้อาจจะมีฐานะการงานการเงินค่อนข้างดีเพื่อนๆแต่ว่าคุณกับเขาในช่วงนี้มีปัญหามีปากเสียงกันแล้วก็มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยนิ่งไม่พูดไม่เจรจาเหมือนว่าฉันตัดสินปัญหานี้แล้วนะคะเนาะประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะแม่หมอขอดูซิว่า แล้วถ้าเขาเอาดวงชะตาเราไปเปิดเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นยังไงต่อไปนะคะเนาะความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเดินหน้าหรือว่าจะจบลงนะคะเพื่อนๆเนาะกรณีที่คนคนนี้เอาดวงชะตาเราไปเปิดนะคะเพื่อนๆเนาะ King of Club โอ้ขออภัยนะคะ Knight of Club คนคนนี้จะกลับมาสานสัมพันธ์กับเราอีกครั้งหนึ่งเพื่อนๆ The Hermit เห็นไหมคะดูนิ่งดูเฉยบางคนหันหน้าพึ่งธรรมะนะคะนะสวดมนต์นั่งสมาธิหลบเลียแผ่ใจไปอยู่ในที่ที่สงบสงบนะคะอาจจะอยู่ในโลกที่เป็นส่วนตัวของเขาคนคนนี้แต่คนคนนี้เป็นคนเก่งทางงานด้านศิลปะนะคะเพื่อนเนาะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะเป็นคนที่มีจินตนาการสูงงานครีเอทีฟนะคะงานด้านศิลปะคนนี้เก่งนะคะเพื่อนๆเนาะ คนคนนี้อาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของอายุกับเราด้วยก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะเขาเป็นคนที่มีความสันโดษเพื่อนๆเนาะคนคนนี้ ไพ่ของ The Death นะคะนะในช่องในช่องของความรักนะในอนาคตจะเป็นยังไงนะคะ Five of Wands หนึ่งเอ่อเขาเรียกว่า ไพ่ของห้าไม้เท้านะคะแม่หมอคิดว่านะ ความรักของคุณเนี่ย มันมีปัญหานะบางคู่บางกรณีมีการจบลงเลิกเลิกลากันแล้วนะตอนเนี้ยนะแต่ว่าคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปเนี้ยเนาะเราก็อยากจะรู้ว่าเอ่อเขาเนี่ยได้เอาดวงชะตาเราไปเปิดดูบ้างไหมว่าใช่คู่กันไหมหรืออะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะคุณกับเขาเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนหรือปัญหาเข้าใจผิดหรือเอ่อมันมีเรื่องที่มันเหมือนลี้ลับนะเร้นลับ รักซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะมีเล่ห์เหลี่ยมในการคบกันน่ะทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีปัญหานะมีการฟาดฟันมีการทะเลาะหรือว่ามีการเข้าใจผิดหรือมีปากเสียงต่อกันที่รุนแรงนะแล้วก็ทำให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยเอ่อนิ่งเงียบนะเนื่องด้วยความที่เขามีอีโก้สูงเพื่อนๆเนาะตัดสินใจแบบนี้แล้วนะคะอยากจะมาง้ออยากจะมาขอคืนดีแต่ก็กลัวคุณจะไม่คืนดีด้วยนะกรณีที่มีปัญหาแต่แม่หมอคิดว่านะคะไพ่ The Death เนี่ยเป็นไพ่ที่เลิกลาที่จบก็จริงแต่มันพร้อมที่จะเริ่มต้นเสมอๆนะคะคนคนนี้นะยังอยากที่จะมาหยิบยื่นถ้วยมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่เรานะคะเพื่อนๆเนาะอันนี้พลังงานจากไพ่ใต้สำรับ คุณได้ Two of Wands นะสองไม้เท้าแม่หมอคิดว่าความรักครั้งนี้ อาจจะมีเรื่องของระยะทางหรือเรื่องอปัญหาการเดินทางปัญหา long distance นะแต่ว่าคุณเนี่ยยังเป็นโลกทั้งใบของเขาแล้วเขาก็อยากจะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่คุณแน่นอนนะคะเนาะแต่ณตอนนี้มันอาจจะดูนิ่งเงียบนะเป็นคนรักที่เลิกราเรื่องหายกันไปแล้วแต่พร้อมที่จะ เขาเรียกว่าฟื้นคืนชีพพร้อมที่จะ กลับมาเริ่มต้นเสมอๆนะคะเพื่อนๆเนาะ คนคนนี้นะคะอาจจะอยู่ในกลุ่มของ ราศี ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็อยู่ในกลุ่มของ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็อยู่ในกลุ่มของ ธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้แม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะนะ หากมีปัญหาเราก็ เขาเรียกว่าใช้สติเพื่อนๆเนาะแล้วก็บวกกับใช้ความเมตตาด้วยถ้าเรายังรักกันนะคะเพื่อนๆเนาะรักกันด้วยความดีรักกันด้วยความเมตตาถึงจะเดินหน้าต่อไปได้นะคะในเรื่องความรักนะและที่สำคัญต้องมีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะวันนี้แม่หมอก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกับพลังงานหมายเลขต่อไปหมายเลขหกได้เลยค่ะเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลขหกในหัวข้อ topic นะคะเนาะคนคนนั้นนะคะเขาได้เอาดวงชะตาเราไปเปิดดูบ้างไหมนะคะเนาะว่าคุณกับเขาเนี่ยใช่คู่กันไหมอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้มาก็เช็คความรู้สึกของคนคนนั้นนะคะเพื่อนๆเนาะ แม่หมอขออธิษฐานจิตสับพลังงานหน้าไพ่แทนเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลขหกนะคะขอสิ่งเทวดาประจำตัวเพื่อนนะคะนะช่วยเปิดดวงชะตาให้แก่แม่หมอในการอ่านพลังงานหน้าไพ่ได้อย่างแม่นยำด้วยเถิดนะคะสิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอนะคะเพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดเลยก็ได้นะคะเนาะฟังเพื่อความบันเทิงฟังเพื่อเป็นแนวทางฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตเท่านั้นนะคะเพื่อนๆเนาะอย่าจริงจังซีเรียสนะคะเนาะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามารับชม รับฟังคลิปของแม่หมอนะคะแล้วก็มาดูดวงเป็นการส่วนตัวด้วยขอบคุณทุกๆคนนะคะน่ารักมากๆนะคะเพื่อนๆคุณได้ไพ่ใบแรกไพ่ของ Knight of Pentacles เก้าเหรียญ Queen of Swords ราชินีผู้ถือดาบ แล้วก็ Page of Pentacles หนึ่งเหรียญนะคะเพื่อนๆ ตามด้วย The Sun สำหรับเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลขหกนะคะเนาะอยากจะรู้ว่าคนคนนั้นนะคะเขาได้เอาดวงชะตาชีวิตเราไปเปิดดูบ้างไหมแม่หมอบอกว่าได้เลยนะคะคนคนนี้เขาเอาดวงชะตาเราไปเปิดแน่นอนเพื่อนๆเนาะเพราะว่าพลังงานตัวตนนะคะที่ได้รับพลังงานนี้เขาบ่งบอกว่านะคนคนนี้เขารักคุณมากนะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้เขาอยากจะโอบอุ้มคุณเนี่ยพาไปให้ถึงฝั่งฝันนะคะเนาะเอ่อเหมือนภาพของยูนิคอร์นนะคะเนาะหญิงสาวผู้นี้นอนอยู่บนหลังยูนิคอร์นเอ่อเขาอยากจะพาคุณไปให้ถึงจุดหมายนะคะโดยที่มี ยูนิคอร์นตัวเนี้ยเป็นผู้ที่ปกปักรักษาดูแลโอบอุ้มชีวิตของคุณนะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้ ด้วยความที่เขาเนี่ยรักเรานะคะแล้วก็มีจิตใจที่อยากช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูเราตลอดเวลาดังนั้นการที่เขาจะตัดสินใจเลือกใครหรือการที่เขาจะตัดสินใจคบใครคนคนนี้เอาดวงชะตาไปเปิดแน่นอนนะคะเพื่อนๆเนาะเขาเนี่ยอยากจะรู้ว่านะเราเนี่ยเป็นเช่นไรแต่ว่า เอฟ ซี ของแม่หมอที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้คุณเป็นคนเก่งนะคะเพื่อนๆเนาะคุณเป็นคนที่มีความสามารถในทุกๆด้านขยันอดทนแล้วก็สามารถดูแลตนเองและเลี้ยงตัวเองได้บางคนนะคะมีอาชีพเป็นของตัวเองนะคะเนาะหรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นนะคะมีบุคลิกที่ดูดีนะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเอ่ออสังหาริมทรัพย์หรือว่าทำงานที่สามารถมีเงินมีรายได้นะคะเข้าเข้าออกออกมาใน งานของเราเนี่ยตลอดเวลานะคะเป็นไพ่ของเอ่อเก้าเหรียญนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ด้วยความรักครั้งนี้ แม่หมอคิดว่าคนคนนี้นะเขาเอาดวงชะตาเราไปเปิดเนี่ยเพราะว่าเขาคิดว่าเราเป็นคนตรงๆ แล้วเราเป็นคนเฉียบมากๆนะตัดสินใจอะไรแล้วตัดสินใจเลยเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะเขากลัวว่าความรักครั้งนี้ถ้าคุณกับเขามีปัญหากันนะแล้วทำเราเนี่ยเป็นคนใจแข็งแล้วก็เป็นคนเฉียบมากๆนะเขาค่อนข้างกลัวเรานะคะเพื่อนๆเนาะเขาก็อยากจะไปดูว่านะเราเนี่ยรักเขาบ้างไหมหรือว่าเรามีคนอื่นอีกไหมเพราะเพราะคนคนนี้เขาจะรักเรามากเพื่อนๆเนาะ ไพ่พลังงานของ The Sun เกิดขึ้นแม่หมอคิดว่า ดวงชะตาชีวิตของคุณเนี่ย มันเหมือนคนที่จะได้รับความสุขความสว่างไสวในชีวิตเข้ามาแล้วนะคะเนาะหรือว่าถ้าตีพลังงานนะสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องของเด็กๆนะในดวงคุณด้วยนะคะเนาะที่คนคนนี้เขาก็อยากจะไปตรวจดูว่าเราเป็นยังไงนะมีความเป็นอยู่เรื่องครอบครัวเป็นยังไงแต่เขาคิดว่าเราเนี่ยเป็นคนขยันมากๆสิ่งที่เขาเห็นนะคะเพื่อนๆเนาะสามารถเลี้ยงตัวเองได้อะพูดง่ายๆเนาะเขาก็ จะมารักกับเราเนี่ยก็ต้องเช็คหน่อยประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะไพ่ของ The Hermit เกิดขึ้นนะคะดูซิว่าคุณกับเขาเนี่ยในอนาคตนะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าเอาดวงเราไปตรวจนะแล้วเราเป็น The Sun ของเขาเนี่ยเขาจะ ดำเนินการยังไงต่อนะคะเพื่อนๆเนาะ ควบคู่มาไพ่ The Death นะคะเพื่อนๆตามด้วย Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญ แล้วก็ Ace of อันนี้เป็นไพ่ของแปดเหรียญนะคะเพื่อน Ace of Pentacles และ Ace of Pentacles นะคะเพื่อนๆเนาะ หนึ่งเหรียญกับแปดเหรียญนะคะเนาะพลังงานจากไพ่ใต้สำรับ คุณได้พลังงานของสองไม้เท้านะคะนะแม่หมอคิดว่าคนคนนี้นะในอนาคตนะคะเขาเอาดวงชะตาเราไปตรวจดูนะคนคนนี้เขาคิดว่า เราเนี่ยเป็นคนที่แข็งมากๆเข้มแข็งอดทนนะคะแล้วก็เป็นคนขยันมากๆหรืออีกในหนึ่งดวงเราอ่ะเป็นคนดวงแข็งเพื่อนๆเนาะดังนั้นน่ะการที่เขาจะมาคบกับเราหรือสานสัมพันธ์กับเราเนี่ย นะคนคนนี้เขารักเรามากเขาก็อยากจะให้เราเนี่ยมีความพร้อมในทุกๆด้านนะคะนะคนคนนี้เขาจะมามอบสิ่งดีๆให้แก่เราเนี่ยหนึ่งเหรียญเนี่ยมันใหญ่มากๆเพื่อนๆเนาะคนคนนี้เขาคิดว่าเราเป็นคนที่เป็นคนเก่งและก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์ถึงไม่ได้มีเขาคุณก็สามารถดูแล support ตัวเองได้สามารถเลี้ยงตนเองได้กรณีที่ถ้าคุณนะคะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายคุณอาจจะมีเรื่องของเด็กๆที่ต้องเลี้ยงดูนะคะแต่ว่าคนที่รักเราเนี่ยแล้ว อยากจะมาใช้ชีวิตร่วมกับเราเนี่ยนะเขาก็อยากจะตรวจสอบว่าเราเป็นยังไงยังไงเขาก็นำดวงเราเนี่ยไปตรวจดูนะคะนะคนคนนี้นะ ด้วยส่วนหนึ่งนะคะพลังงานไพ่เดอะเดทต้องบอกว่าจริงๆมันเป็นการเริ่มต้นนะคะกรณีที่ถ้าคุณกับเขาเนี่ยมีการตัดสินมีการห่างหายกันไปหรือเลิกลากันไปหรือเงียบนะคะไม่ได้พูดคุยกันแล้วเนี่ยเขาอยู่สภาวะการแอบส่องแอบมองนะคะอยู่สภาวะปัญหา long distance เนาะปัญหาการเดินทางหรือเนื่องด้วยสภาวะที่ตอนนี้มันเป็น สถานการณ์โควิดด้วยเพื่อนๆเนาะคนคนนี้ก็ไม่สามารถที่จะมาสานสัมพันธ์ติดต่อสื่อสารกับเราได้ง่ายๆนะคะคนคนนี้อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ทหารตำรวจนะคะรับราชการนะคะเนาะหรือว่าทำงานที่มันเกี่ยวกับการตัดสินนะเพื่อนๆเนาะเช่นอยู่บนบัลลังก์นะคะยกดาบ <laughs> คล้ายๆเปาบุญจิ้นประมาณนี้นะคะเพื่อนเนาะหรือคนคนนี้อาจจะทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับเอ่อ องค์กรหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับโรงเชือดโรงฆ่าสัตว์หรือว่าเปิดร้านเกี่ยวกับขาย ยากำจัดวัชพืชอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับความเป็นความตายนะคะคนคนนี้เนาะแต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีความ รักความสันโดษนะคะเพื่อนๆเนาะด้วยตัวตนส่วนหนึ่งของเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบเอ่อ ศึกษาเกี่ยวกับงานด้านศิลปะนะคนคนนี้เป็นคน มีพรสวรรค์นะคะเพื่อนๆถ้าเขาศึกษาเรื่องใดแล้วก็จะเข้าถึงนะมีเซนส์มีจิตสัมผัสที่เข้าถึงในส่วนส่วนนั้นนะคะคนคนนี้นะคะน่าจะเป็นคนที่เกิดธาตุดินอยู่ในกลุ่มของ มังกรพฤษภกันนะคะแล้วก็อยู่ในกลุ่มของธาตุลมก็เมถุนตุลกุมนะคะเพื่อนเนาะแล้วก็เป็นชาวเอ่อ เขาเรียกว่าธาตุไฟได้ด้วยนะคะเมษสิงห์ธนูนะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์หรือเกิดวันพุธนะคะแล้วก็เกิดวันอังคารได้นะคะเพื่อนๆเนาะวันและธาตุไม่ตรงก็สามารถเข้ามารับชมรับฟังได้นะคะวันนี้แม่หมอก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกการกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็ กดติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆที่แม่หมอจัดทำขึ้นนะคะวันนี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะปกป้องคุ้มครองคุณสมหวังความรักทุกๆคนนะคะวันนี้บ๊ายบายนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ